สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Inside Stage วันนี้เราจะพากระเทยมาเลิกยาคุม เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ พากระเทยมาประกวดกันที่วัดถ้ำกระบอกค่ะ วันนี้เผ็ดเด็ดไม่แพ้งานอื่นเลยค่ะ อย่ารอช้าไปเสวนากับสาวๆหลังเวทีกันดีกว่า
สวัสดีค่ะทั้งสองคนแหมเจอกันอีกแล้วเบื่อไหมคะน้องอิง
ไม่อะค่ะ
แต่พี่เบื่อน้องอิงแล้วเบื่อน้องเนิร์ดด้วยไม่ใช่วันนี้ทั้งสองคนเปลี่ยนสีชุดเลยอ่ะทำไมถึงเปลี่ยนสีชุดคะวันนี้เป็นสีแดง
ค่ะที่อิงเปลี่ยนสีชุดเป็นสีแดงเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวแล้วอิงเนี่ยเกิดวันอาทิตย์ด้วยสีแดงและทีเนี้ยสีแดงอ่ะหมายความว่าเลือดนั่นก็คืออิงมีหัวใจที่เป็นนักสู้ถึงข้างนอกจะไม่เท่าไหร่แต่ข้างในเต็มร้อยค่ะ
อุปโลกอีกแล้วอุปโลกไหมคะน้องงามคนนี้
ถ้าให้ตอบแบบคนธรรมดานะคะน้องเนิร์ดจะบอกว่าง่าย ๆเลยค่ะ หนูผิวขาวค่ะ ก็เลยใส่ชุดให้มันดูขับผิว แต่ให้ตอบแบบนางงามนะคะ ค่ะ
มีสองคำตอบ
สีแดงเปรียบเสมือนธงชาติไทยค่ะ น้องเนิร์ดรักประเทศไทยนะคะ ก็เลยใส่สีแดงค่ะ
อิงยอมเหรอคะอ่ะให้ตอบใหม่
ไม่ยอม
อ่ะตอบใหม่สิ
ก็บอกแล้วว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีของเลือด เพราะว่าอิงเนี่ยมีหัวใจที่จะเป็นนักสู้และนักสู้ที่ดีในวันนี้ต้องมีทั้งมันสมองและหน้าตาที่งดงาม
ไม่ใช่ค่ะแต่เรื่องของน้องอิงก็คือกลิ่นคาวนั่นเองนะคะ เอาวันนี้ตัดชุดใหม่นะครับหมดไปเท่าไหร่คะชุดนี้
ไม่ไม่รู้อะค่ะ ต้องถามพี่เลี้ยงว่าเท่าไหร่ค่ะ
วันนี้มั่นใจแค่ไหนคะน้องเนิร์ด
ก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วผลออกมายังไงก็ภูมิใจที่ได้ทำเต็มที่ค่ะ
โอ้ผู้เข้าประกวดสองคนนี้ชุดส้มเหมือนกันเลยอ่ะน้องดิวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องสตางค์วันนี้ทำไมถึงเลือกชุดส้มมาปะกันล่ะคะนี่
ก็อันนี้พี่เลี้ยงเป็นคนเลือกให้นะคะ เพราะว่าใส่ชุดส้มเนี่ยแล้วดูแบบว่าดูทำให้เราดูเด่นนะคะ เพราะสีของชุดด้วยแล้วก็พอเวลาโดนแสงไฟมันก็จะทำให้เราดูเด่นขึ้นนะคะ
เออมันเด่นจริงๆเนาะชุดส้มอ่ะว่าไหม
ใช่ค่ะพี่จะทำให้เราแบบว่าส่งเสริมบุคลิกเราด้วย
อ๋ออ่ะ
และด้วยเปลี่ยนทรงผมด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะโอ้เนอะเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ไดตรงแล้วนะทุกทีเราจะเห็นน้องน้องดิวไดตรงอ่ะน้องสตางค์คะวันนี้ชุดส้มมาปากันเป็นไงบ้างคะ
อ๋อเป็นความบังเอิญนะพอดีพี่เลี้ยงก็เลือกให้เหมือนกันค่ะเป็นจะเลือกตรง pattern ชุดมากกว่าเพราะว่ามันจะได้เข้ากับสรีระของเราที่เป็นคนสูงค่อนข้างสูง
อ๋อ
ค่ะทำให้ดูตัวเล็กหน่อย
อ๋อค่ะอ่ะแล้วมีผลต่อคะแนนไหมคะชุดซ้ำกันขนาดนี้
ค่ะ ก็ไม่น่าจะมีค่ะมันอยู่ที่ลีลาการเดินแล้วก็ความชอบของคณะกรรมการแต่ละท่านนะคะว่าชอบนางงามสไตล์ไหน
อ๋อเราเป็นนางงามหน้าใหม่เราต้องซูฮกนางงามรุ่นพี่อย่างพี่ดิวก่อนนะคะอ่ะซูฮกก่อน <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวโอเคค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสามคนโอ้ยต้องจุดธูปไหมคะสามคนนี้
ต้องจุดด้วยนะคะ
เออต้องจุดกี่ดอกคะ
ดอกเดียวค่ะ แต่ต้องเร็วๆนะคะ ก่อนธูปจะหมดดอกค่ะ
อ๋อถ้าธูปหมดดอกจะมองไม่เห็นได้ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เอาวันนี้มามาในคอนเซปต์อะไรคะ
คอนเซ็ปต์ butterfly ค่ะ ผีเสื้อค่ะ
อ๋ อ butterfly ท้อง
ค่ะนิดหนึ่งความ
คลอด กี่เดือนแล้วคะ
ก็คงจะเก้าเดือนนะคะแต่หมอบอกว่าเด็กยังไม่กลับหัวนะคะ
อืม ยังไม่กลับหัวแต่กลับหางแล้ว
ถูกต้องค่ะ
คนนี้เด็กกลับหัวหรือยังคะ
อ๋อ <chuckles> กลับต้องนานแล้วค่ะ <chuckles>
อืมนะคะมาในคอนเซปต์อะไรวันนี้ตั้งหม้อด้วย
วันนี้มาค่ะวันนี้ตั้งหม้อมาในคอนเซ็ปต์ชุดว่ายน้ำเบาๆ
โอ้เซ็กซี่ไหมคะวันนี้คิดว่า
เซ็กซี่ค่ะ
เออหุ่นนี่จะเอ่อระดับสัญญาคูลิ่งหรือว่าอะไรคะ
อ๋อยิ่งกว่าซันยาคูริงอีกนะคะ <chuckles>
เอออ่ะแล้วคนนี้ค่ะมาในคอนเซปต์อะไร
มาคอนเซ็ปต์เบาๆค่ะโคโยตี้เบา
อ๋อเป็นคอนเซปต์มุกใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
ไข่มุก
ใช่ค่ะไข่มุก
อืมนะคะหมดค่าชุดไปเท่าไหร่คะลงทุนหรือเปล่า
อ๋อลงทุนค่ะเอามาจากศาลพระภูมิเมื่อกี้ค่ะ
อ๋ออ่ะคนนี้ทำไมรองเท้าเด่นกว่าหน้าล่ะคะ
อ๋อเพิ่งไปสั่งตัดมาค่ะรองเท้าก็เลยลองใส่ดู
กี่นิ้วคะ
อืมห้านิ้วค่ะ
อืมอุ้ยรองเท้าคนนี้ก็เก๋นะคะคุณผู้ชม butterfly รองเท้าอะไรคะ
อ๋อแล้วค่ะ เพื่อความโลดแล่นค่ะ
อ๋อเดินจะได้คล่องตัว
ชักค่ะรองรับน้ำหนักค่ะ
วันนี้วันนี้จะไปเล่นบอลลูนสีที่ไหนคะ
ก็ในวัดเนี่ยแหละค่ะ
จะกินเจ้าอาวาสไหมคะวันนี้
อุ้ยไม่นะคะในวัดในวา
โอ้วันนี้จะเลิกเลิกอ้าวสัมภาษณ์อยู่ <laughs> วันนี้จะมาเลิกเลิกยาที่ถ้ำกระบอกไหมคะ
เลิกค่ะ
เลิกยาอะไรยาคุม
ไม่เลิกค่ะยาคุมต้องกินต่อ
หุ่นแบบนี้ยังกินยาคุมอีกเหรอคะ
กินค่ะเพื่อให้นมขึ้นเพราะอยากมีนมค่ะ
เราขึ้นอันนี้ขึ้นกี่เซนแล้วคะนม
อ๋อสองเซนแล้วค่ะ
คนนี้กินยาคุมกี่เดือนแล้วคะ
อ๋อไม่ได้กินค่ะเป็นผู้ชายค่ะ
อ๋อเป็นผู้ชายอ๋อชื่อจริงชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อวรากรค่ะ
พ่อแม่ไม่เสียใจใช่ไหมคะที่
ไม่เสียใจค่ะเพราะแม่ดีใจค่ะ
อันนี้พ่อแม่เสียใจไหมคะที่เป็น
ไม่ค่ะพ่อแม่ดีใจสนับสนุนค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
ที่จัดหนักนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าวันนี้ได้รางวัลก็คงต้องบวชด้วยค่ะแก้บนค่ะ
อ๋อ แก้บนนะคะแต่แก้บนหรือว่าแก้ร่างคะ
แก้ร่างด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แหมการประกวดนางงามเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองพวกนะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือพวกที่สวยแล้วสวยเลย กับพวกที่ไม่สวยเอาซะเลย อุ้ย แต่พวกที่สองเนี่ยความสามารถเขาเยอะนะจ๊ะ ถ้าไม่เชื่อต้องไปดู
ช่วงนี้เป็นช่วงเทพบันเทิงขอเชิญองค์เทพทั้งหลายลงองค์และแสดงความสามารถบนเวที
แล้วมึงบอกกูว่าไม่เป็น ไป โอ๊ยโกงหลุดด้วย ไปร้องได้บ้างคันหู
อ่ะลั่นหน่อยจ้า เออเอออีนกมึงเปรี้ยวมาก อีนกอย่ายอม อีโตเตรียมยาอีโตเตรียมยา เออ อย่าได้แคร์ลูก เออ เกิดอะไรขึ้นบนเวทีกูไม่รับผิดชอบนะ
เที่ยวกันไหม กินตับ
เออเฮ้ยเดี๋ยวตกเวทีมาทางนี้ เอ๊ะ
ตีลังการะวังตีนไปโดนหน้าอีเบอร์นั่นน่ะ โอ้พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตับมั่วตับซั่วตับแดงตับหัวออกแดงนั่นตับทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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  โอเคค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะขำจนขากรรไกรค้างกันหรือยัง ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้า ฟังประกาศรางวัลพยายามสวยกันเลยจ้า
จบเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยค่ะเพราะการเต้นก็ออกกำลังกายอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ปากมึงเหม็นมาก คุณแม่ว่ามาเหนื่อยไหม
อุ้ยคุณแม่เลยเหรอ
เออเอาละ
เหนื่อยค่ะเดินยังเหนื่อยเลย
ใช่สลีเราเนาะอ้วนลำบากไหมฮะ
ถามตัวเองสิ
นี่ถามก่อนไงจะพอจะได้ตอบก่อน
ลำบาก
เออ อ้วนน่าเกลียดจ้ะ
อ่ารางวัลนางงามพยายามสวยนะคะเรียนเชิญคุณเดชาชัยวงศา
อ่ามาแล้ว โอ้โหเออเออเออ
ถ้าถูกใจคนดูให้กรี๊ดอีกหนึ่งรอบค่ะ แต่
ไม่ท้องจริงด้วยอ่ะ ท้องจริง
เราจะทำการใส่มงกุฎให้กับเฮ่งเจียตัวเมียนะคะ
ครับ ธรรมากุศลา
มงกุฎสวยด้วย โอ้ยตายแล้วสวยมาก
แล้วทีวีหนักไม่หยุด
มงกุฎไม่ได้ช่วยหน้ามันเลยนะ ต่อไปค่ะเราจะทำการออกตาย
มึงยกก่อนมึงยกก่อนมึงเชื่อกู เมื่อกี้ผู้ชายมาสะกิดพี่เพิร์นทีเอ้ยพี่เบิร์ดทีวีหนักมาก
ขอบคุณมากค่ะมีอะไรจะกล่าวไหมคะมีอะไร
มีอะไรจะขอไอนะคะขอไออันนี้นอกจากนี้ฉันขอไอ เอ่อปิดปากด้วยเป็นคนมีมารยาท
เดี๋ยวเพิ่งเห็นมือนี่มึงไปลุยโคลนที่ไหนมาเนี่ย
มึงโชว์มือมึงโชว์
อ่ะขอบ
hand ก่อนมึง
ขอบคุณหน่อยขอบคุณ
เล็บเล็บมึงสวยมาก เออมึงโชว์ไว้มึงโชว์ไว้แล้วมึงพูดด้วยมึงโชว์ไว้เออ
เงินสองพันบาทให้กับหนูนะคะ ของแล้วก็มงกุฎด้วยนะคะ แล้วน้องอ้ามก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนค่ะขอขอบคุณค่ะ
ผ่านไปแล้วกับหนึ่งรางวัลนะคะ คราวนี้กลับมาดูนางงามสวยๆใครจะลงใจกันบ้างดีกว่า พร้อมกับประกาศผลรางวัลกันเลยค่ะ
ซิลิโคนมันไหลเยอะไปหน่อย
หมอเขาไม่เตือนเรื่องอื่นเหรอ
ไม่เตือน นะคะสวยมากไม่น่าเชื่อว่านี่คือครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ชาย
ครั้งนี้ก็ยังเป็น
เคยเกณฑ์ทหารเคยเรียนรอดอ
เคยช่วยตัวเองโดยการ
ชอกระดักนะฮะ น้องเขาเรียนรอดอด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เจอหรือยังรอนานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ น้องคนนี้เขาแอนเนาะ
อืมอ่ะใครมีพวงมาลัยมอบได้เลยนะคะน้องๆรออยู่เขาบอกการที่เราซื้อพวงมาลัยให้กับนางงามสาวเพศสองเนี่ย
ซื้อได้เลย ค่ะ ค่ะ
อานิสงส์ดีชาติหน้าจะมีกระเทยมาสร้างบ้านอยู่ข้างๆ
ว้าว สีแดงมีความแตกต่างอย่างชัดเจนเบอร์สองและเบอร์เก้านะคะ
นะคะ
แต่เรายกพี่ปอนไว้คนหนึ่งพี่ปอนเป็นผู้หญิงที่ใส่สีแดงแล้วสวยกว่า เคยเห็นไหมสวยภาษาวัยรุ่นสมัยนี้
ว่า
สวยมาก
สวยมาก <laughs> พี่ปอนคงไม่เข้าใจ นางงามสวยๆทุกคนเลยอันเนี้ยเนี่ยใส่ชุดสีขาวเนี่ยก็เป็นสาวบริสุทธิ์
สุดเหรอ
เนี่ยคนใส่สีขาวเป็นสาวบริสุทธิ์ไม่เคยมีสามีทุกวันนี้ใช้มือช่วยตัวเองอย่างเดียว
ค่ะ เหมือนเรา
เหมือนเรา แต่เราไม่ได้ใช้มือช่วยตัวเองนะ
เราใช้
เราใช้ปั่นให้แล้ว
เรา เราใช้แหนบ
เราใช้แหนบถอนขนจักรแล้นี่แหละเขี่ยเขี่ยเอา เอ๊ะมันฟินได้ยังไงนะมันมีความสุขได้ยังไง
มันมี มีไปแหละ
แถวหนึ่งถอยหลังหนึ่งคนละสองก้าวเลยลูกขาเพื่อนๆจะได้ยืนด้วย
สวยกว่าคุณแจ็คกะลีนอีก
เราอยากใส่ชุดอย่างเงี้ยได้อยากโชว์หลัง เราอยากให้เขารู้ว่าคนอ้วนอย่างเราก็มีเพื่อน
ดูสิ ผิวดีด้วยเอ้า
ผิวดิ สังเกตคนไหนสวยๆพี่ปอนไม่ให้คะแนนหรอกพี่ปอนบอกว่าสวยว่าฉันจะไม่ให้คะแนนหรอกพี่ปอนจะให้เต็มสิบอีเบอร์สองนะอีเบอร์ยี่สิบนะ
ใช่
เนี่ยเต็มสิบอีเบอร์สิบอย่างเงี้ยพี่ปอนจะให้เยอะหน่อย
คะแนนสลวนเหรอ
ไม่เป็นคู่แข่ง หมายเลขยี่สิบสอง
หมายเลขยี่สิบสองโชติยาสิริโสภากุล
เดินเลยค่ะคุณน้องค่ะเออไปยืนนั่นเราต้องแบ่งชนชั้นให้เรียบร้อยลูกคนไหนเป็นผู้ดีคนไหนเป็นไพร่ลูก
ผู้ดีและคีคา
ผู้ดีและคีคลา อันนั้นคีคาอันนี้คิงคอง
<laughs> อันนี้คังคก
อุ้ย หมายเลขยี่สิบสาม
ชุดสีส้มเยอะมากคุณดูสิ
เออวันนี้สีส้มเขา
สีส้มอีกแล้ว
ชุดคล้ายๆกันด้วยดูสิ
หมายเลขยี่สิบสองค่ะ อยู่ข้างหน้า
ยี่สิบสามแล้ว
หมายเลขยี่สิบสามสรันรัตน์สิ
หวานเหมือนน้ำตาลติดอยู่ที่ส้นสูงนะคะ นี่คือเบอร์ยี่สิบสามที่ผ่านๆมานะต้องพักก่อนนะ
ใช่
ถ้าเจออีเบอร์นั่นก็คือว่าอีกหนึ่งท่านจะได้รับรางวัลรองอันดับที่หนึ่งนะคะ และผู้ได้รางวัลชนะเลิศยินดีด้วยนะคะสาวงามหมายเลขสิบสามค่ะ
หมายเลขสิบสามค่ะหนึ่งธิดาตรีเจตนาค่ะ
นั่นคือหมายเลขเก้าได้รับรางวัลรองอันดับที่หนึ่งนะคะ
ปิยรักษ์เสถียรบุญ
ค่ะขอเชิญหมายเลขสิบสามถอยหลังนิดนึงก่อนนะคะเราจะมอบให้กับรองอันดับที่หนึ่งก่อนนะคะ
ถอยหลังเลยลูก ยินดีด้วยกับทุก
เรียนเชิญคุณกองแก้วคำสุขค่ะเป็นผู้มอบ
ถนนนะคะพันตำรวจเธอพันตำรวจโทภูวเดช วันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วนะคะเราต้องไปกันก่อนแล้วนะคะเจอกันงานหน้านะคะวันที่หนึ่งเมษายนนะคะกับ เทพีมนต์รักลูกทุ่งนะคะที่ลพบุรีงั้นสองคนเราไปก่อนนะคะพี่บรรขา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ต้นสรุปคำด้วยค่ะ
เอาเก้าอี้ไปด้วยค่ะเบิร์ต เบิร์ต